นะ
มาก็ต้องให้ละเว้ยมาไกลปานนี้มาก็ฝนตกด้วย
อ๋อมาขอตัวเลขจากพี่ป้อม
เดี๋ยวถ้า
เออ
อามานี่ต้องผ่านลูกศิษย์ลูกหาก่อน
มาจากพี่ป้อม
สี
เออ
เออ
ชัดชัด
บ่ต้องหลายตัวดอก
หมื่นเปอร์เซ็นต์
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 นี่เพิ่นเพิ่นมักแห้ง
หมื่น
สา
เพิ่นมักแห้ง
เปอร์เซ็นต์นะครับ
ธุอาจารย์
เปอร์เซ็นต์
เอาอันนี้อันนี้ให้เพิ่น
แต่ว่าต้องขึ้นลง
ต้องซื้อขึ้นซื้อลงด้วย
เออ
โอ้อา
จากมือ
สาธุ
สาธุสาธุเด้อยายเด้อ
เอ อนั่นล่ะนั่นล่ะ
ซื้อให้ได้แหละจะซื้อให้ได้เราจะมาวันที่สิบเจ็ด
มีรองเท้าทั้งหมดสามคู่เดี๋ยวเรามาดูเบอร์รองเท้ากันไหม
ดูเบอร์รองเท้าก่อนพี่พี่เอามาให้เสร็จแล้วก็
มันมีเบอร์รองเท้าไหมเนี่ย
ดูเบอร์อะไรครับ ไอ้เนาะ
เบอร์รองเท้า นะครับเบอร์รองเท้ามี เจ็ดสาม หนึ่งนะครับก็จะเป็นรองเท้า
ครับ
มีมีสามคู่นะครับมีสามคู่นะครับ มีสามคู่นะครับ นี่ รองเท้าแก้วเท้าเงินนะครับ
ถ้าอย่างนี้เอาให้ถวายแล้วถวายแล้วเสร็จแล้วก็ให้คนใส่ได้ไหม
มีแก้วเงินนะครับมีสามคู่ บัวครับแล้วก็เอามาไว้นี่แหละเนาะพี่ใบเนาะ
บอก อืม อันนี้คือเราจะให้ที่ไหว้ไปซื้อซื้อเพื่อจะบอกอ่า
อืม ครับ นี่ก็ มา
นางฟ้าให้
แก้บนรองเท้าสามคู่กับ หลักกิโลนะครับหลักกิโลวันนี้นะครับก็เดินทางมาแก้บนเดี๋ยวจะพาพี่ใบไปเนาะพี่ใบไปไหม ไปช่วยผมไหม เนาะ
พี่ใบไปช่วยอย่างเงี้ย
นะครับ
พี่ใบ
<laughs>
บ้าฝนมันตก
นะเอานิดนึง
ฝนตกเขาหนาวเขาจะไม่สบาย
เออเอาชุดขาวนะชุดขาว
เออ
ฝนตกฝนตก
ใส่ชุดขาว ไป นะครับ
ครับก็มานั่งที่
อ่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็
อันนี้ไอ้ไอ้เพิ่นเบิ่งไงเอ้า
กระท่อมกับพี่ป้อมนะครับพอดีฝนตกครับ พอดีฝนตกฝนตกรอบรรยากาศนะครับรอบรรยากาศครับ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝนนิดนึงนะครับดูครับ ฝนตกแรงมากเลย
พอฝนตกคุณป้าป้าก็
ต้องถ่ายทำกันนะ
ฝนตกแรงมากนะครับ
มานะครับมากันนะครับวันนี้นะครับ
ไม่แล้วนอนตรงเนี้ยนอน นอนฝันดีไหม
รอ
ฝันดีไหมฝันดีไหม
รออีกสักพักนะครับรออีกสักพักนะครับก็จะไป
อ่าแล้วก็มีคุณผู้ชมนะ
นอนฝันดีไหมแบบ
แก้บนให้นะ
ครับที่
ว่า
ครับ
ผ่าสายฝน
ที่กระแลต
แก้บนให้
จากตรง
อ๋อยายยายมาหลบฝนเจออาจารย์
เลยมาหาอาจารย์ฝนตกเลยเว้ย
มาแต่ใสเนาะ
มาไกลด้วยนู่นมาจากสำโรงทาบนู่น
มาจากตรง
โอ้ยายมาจากสำโรงทาบ
เออ
มาเราก็ต้องให้เขาใช่ไหมเรา
อืม
มาก็ต้องให้ละเว้ยมาไกลปานนี้มาก็ฝนตกด้วย
ให้เขา
อ๋อมาขอ
เดี๋ยวถ้า
อืม
ตัวเลขจากพี่ป้อม
เออ
อามานี่ต้องผ่าน
มาจาก
อ่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาก่อน
พี่ป้อม
กันไว้ก่อนอาจารย์
โอ้ย
โอ้ย
มาแต่ไกลมากเลยเก้า
สาธุสาธุ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวลุกก่อนโอ้
ไปตู้เดียวตู้ ตู้
ให้ยายนั่งหน่อยให้
เดี๋ยวมาโดยตรงคุณแม่
มามาสว่างสว่างทำไมมามาตกเนี่ย
ยายกับ
อ๋อมาตกตอนมาไม่ตก
โอ้ยมาออกอย่างนี้ก็เห็นลูกสาวมั้งอะเห็นลูกสาวอยู่บ้านเปิดดูอยู่นี่
บ่
จ้า
โอ้ให้ลูกสาวเปิดเบิ้งแน่
นี่แหละ แอดมินแอดมิน
เปิดดูเลยนี่
เปิดดูเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่เดินทางมาไกล
เออ กันปะจะตามมา
วันนี้ไม่ต้องไปไหนมาไหนไกลนะครับ
เออจะไปไหนเรามาขอเล่นเด็ดๆอาจารย์กันเนาะ
อาจารย์
ครับ
ครับ
พอ
ถ้าถูกจะมาอีกนะเนี่ย
เม็ดเดียวครั้งเดียว
มาครับ
แต่แกจะไม่มาบ่อยนะ
ซื่อสัตย์เออ
แกจะมา งวดละครั้งเองวันที่สิบสามแกเสร็จแกกลับเลย
เออ เออแต่อยู่ตรงไหนเราต้องติดต่อไปเรื่อยๆเพราะมันดูตลอดอยู่บ้านก็ติด
ครับ
ติดไอ้นี่แล้วติดเครื่องดู
ครับผมครับโอ้ขอบคุณคุณแม่มากคุณแม่มาจากไหนสำโรงทาบ
อ๋อดูตลอดขอบคุณหลาย
มาโรงภาพหนุนเลยสำโรงทาบอีกอยู่บ้านข้างนอก
งวดที่แล้วได้ได้ทันไหม
ไม่ได้เลย
โอ้เสียดายงวดนี้เอาไปใหม่
<laughs> มามามารู้มารู้ตอนเขาได้แล้ว มารู้ตอนตอน
มารู้ มารู้พอเขาได้แล้ว
พอได้แล้วเออ
ตรงๆเลยคุณแม่ไม่ต้องกลับเลย
เออสาธุให้มัน
ตรงๆเลยสามตัวเลย
นั่นเลย
ครับ เข้ามาเอาโชคไม่ต้องไปดูตรงนั้นก็ได้
อืม จ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับสำหรับวิธีบึงไลฟ์สดขอบคุณหลายๆด้วย
อ๋อนี่เห็นไหมจะให้ทำเม็ดให้เลยใช่ไหม
ไลฟ์สดเลยเดี๋ยวนี้
อืม พอเราวนาคิดล่ะฝนตก
ยังได้ก็ให้ตัว จะพบเลยเด้อจาน
ว่า
พอวันที่สิบเจ็ดจะมาหาทันทีเลย ไม่เยอะจัง
โอ้ยไลฟ์สดก็บอก
บ่หลายบ่หลาย
อ๋อ
คนละหลักกิโลเด้
บอก
คนไปสองมอง
อื
แต่ว่ามองนี้มองนี้กันตั้งหากเด้
ม อืมตัวไหนแน่ตัวไหนตัวนี้
เดี๋ยวถามเลยถามเพิ่นเองเลย
อ๋อ
วงวงให้เพิ่น
อืม
มาท่าน เอาเยอะยกของกันมา
เนี่ย
มานั่ง
นี่คนที่มาคุณแม่มาทางไกลคุณพ่อ
คุณแม่
แกจะเน้นเนาะ อันนี้ผมจะเป็นล่ามให้กัน
อืม
แกจะเน้นตัวนี้
อ่า
เออจะเน้นตัวนี้
ครับแล้วก็เลขหลักกิโล
ทะเบียนรถเลยนี่พ่อทะเบียนรถเราเลยทะเบียนรถแท็กซี่
ในส่วนนี้คือตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
มา
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออทะเบียนรถแท็กซี่มา
ก็
ทะเบียนรถแม่มาด้วย
ตัวนี้
เออนั่น
โอ
เลขไหนเลขไหนแม่ทะเบียนรถแม่
้
อันนั้นหกสี่สองเก้า
หกสี่
หกสี่สองเก้าโอ้ทะเบียนรถแม่ด้วยนะครับ
คุณแม่ ระวัง หกกับสี่ตัวเดียวกันเอ้ยหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
เออ
อ่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อย่าลืมหกกับเก้าเอาเน้นๆเลย
ไปเน้นหกสี่
เอ อ
ชัดชัด
เออ
ว่าต้องหลายตัวดอก
หมื่นเปอร์เซ็นต์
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 นี่เพิ่นเพิ่นมักแห้งเด้
หมื่น
อ่า
อเพิ่นมักแห้ง
เปอร์เซ็นต์นะครับโอ
สาธุอาจารย์อ่ะ
เอ้า
้
นี่
เออ
ยหกสี่
ศักดิ์สิทธิ์
ไหนไหน
หมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โห
หกสี่หมื่นเปอร์เซ็นต์
หมื่นเปอร์เซ็นต์
สาธุ เออเออ
แต่ว่าเพิ่นให้ขึ้นลงเด้ขึ้นลงขึ้นลงเออเพิ่นสิว่าจังซั่น
ตัว ขึ้นลงขึ้นลง
อ๋อขึ้นลงขึ้นลงเปอร์เซ็นต์
ขึ้นลงขึ้นลงแต่ว่าต้องขึ้นลง
เอาอันนี้อันนี้ให้เพิ่น
ต้องซื้อขึ้นซื้อลงด้วย
เออรับจากมือครับ
โอ้อาสาธุ
สาธุ
เอ
สาธุเด้อยายเด้อ
อนั่นล่ะนั่นล่ะ
ซื้อให้ได้แหละจะซื้อให้ได้เราจะมาวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมาก็ไม่เจอครับเดี๋ยว
ไม่โชคดี ไม่เจอได้ก็ไปหมดได้รถนี่
เดี๋ยวรอไม่เดี๋ยวรอพวกผม
เออ
เพราะว่าแกพอเสร็จธุระเสร็จแกก็ต้องเดินทางกลับ
เออ ถ้าถูกปั๊บป้าจะ
ไปจำศีล
อืม
มาหาพวกเองตรงนี้เลยพาไปเนาะพาไปหาอาจารย์
<laughs>
พาไปหาอาจารย์
ที
ได้
เลย
เนาะจริงๆนะ
เลยได้เลยได้ได้ครับ
ป้าเป็นคนซื่อนะว่าจริงทำจริงนะป้า
โอ
ป้าเป็น้คน
สาธุ
เออเออ
ซื่อ
น้ำครับสาธุครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุอาจารย์งั้นไป
ผม
เลย
เลยนะ
ครับผม
เออฝนมันตก
กลับเลยไม่ต้องไปตรงนั้นเด้อฝนก็ตกด้วยมันทางไกลอ่ะ
ครับ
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 หลานอยู่ในรถเปียกไม่ได้ลงจากรถสองคนมันมานั่งหน้ามันเมารถมันอ้วก
อืม
อืม
นี่ก็จะพาอาจารย์
อืม
อืม
เข้าไปหลักกิโลแต่ว่ายังไปไม่ได้
เออ
ในหลักกิโลอยู่ตรงไหน
แล้วนั่นไงเดี๋ยวไปไหว้ก่อนเดี๋ยวพาไปไหว้ก่อนนั้นก่อนเด้อ
ครับครับผมครับผม
เออ
คุณแม่ อ๋อมีไม่ได้เล่นไลน์เนาะ
ป้าเล่นไลน์เหรอเว้ย อยู่ในบ้านนะเนาะลูกสาวเล่นเสร็จนั่นเรียบร้อยพร้อมหมดทุก
บอก
ไปไปไป
อย่างเห็นหมดเลยเนี่ย
อื
เห็น
เห็นหมด
โอเค
ม
หมดเลย
ครับโอ
เลยเนี่ย
ครับผมครับผม
เคเป็นงานครับเลขเด็ดเลขดังครับ
เห็นหมดนะจานเดี๋ยวไป
จาน
โอ้
กราบไหว้
ไปเลยจาน
สาธุสาธุครับโอ
ก่อนเด้อ กราบไหว้หลักกิ้โลก่อน
สาธุสาธุ
สาธุ
อืมยายนี่
ให้มันมานเด้อ
มันหมาน
เน้นย้ำเน้นย้ำ
ยาย
มาไกลนะเนี่ยยาย
มาไกลมากครับผม
นี่ครับเอฟ ซี คุณแม่
รถก็มี
ครับครับครับขอให้
นะไกลขนาดไหนก็มาครับ
เออใกล้
มีโชค
ขอบคุณ
ขนาดไหน
มีลาภเด้อ
ครับขอบคุณ
ก็มาเอ
ป้าเด้อครับ
ครับขอบคุณครับ
อสาธุเออ
สาธุสาธุครับ
ก็เขาอยาก
ไป
ขอให้
จะ
รัก
คุณป้ามีโชคนะครับ
โชคดีจริงๆแหละ
คุณแม่มีโชค
คุณ
เอา
นั่นน่ะ
แม่
ให้คุณแม่มีโชคมี
รถรถรถ
เนาะ
โชค
ขี่มานะหกสี่ตรงปิดเลยน่ะ
อ่ะ เดี๋ยว
ไหนรถตัวไหน
นั่นน่ะรถสี่ประตู
โอ้ยเอาไป
รถสี่ประตูน่ะ
รถ
เอาไปโพสได้หัวหน้า
อ๋อ
นั่นรถสี่ประตูน่ะ
รถคุณแม่
สี่
รถคุณแม่มาหกสี่สองเก้า
เก้าไปเลยถ้าไม่เชื่อ
หกสี่สองเก้า
หกสี่สองเก้า
จ้า จ้า
โอ้
โอเคครับโอเคครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ฝนตกก็ฝนตกนะครับ บรรยากาศฝนตกพรำๆนะครับกับการขอเลขเรานะครับ
โอ้ เรียกหมดเลยครับ
ปิด ปิดยัง
อีหยังเบิ้งไล่โอ้ย้
โอ ยมีเงินเข้ามีเงินเข้า
คุยคุยกับไผนี่คุยกับไม่ออกอ่ะ
มีเงินโอนเงินเข้าเข้าให้แล้วมีคนโอน
เขาโอนเขาอีก
เขาโอนให้เข้าตอนที่เราลงเลขที่บัญชีไง
เงินให้ อ่า
เออ
เออ
นี่นี่เขาโชว์ว่าเขาโอนมาจริงเออ
เออเขาโชว์ว่ามีคนมาช่วย
เพราะพวกผมไม่ได้อันนี้โอนให้แกโดยตรงเลย
มีคนมาช่วยพี่ป้อมไหนเลขบัญชีพี่ป้อมเขียนให้หน่อยเขียนเลขบัญชีพี่ป้อมให้หน่อยเขียนบัญชี
สบายใจ สุวัฒน์ สอนหุง สามเก้า
เป็นเลขบัญชีของพี่ป้อมนะครับถ้าใครอยากจะช่วยพี่ป้อมหรืออะไรก็โอนเข้าบัญชีพี่ป้อมได้เลยนะครับ
ศูนย์เจ็ดหก หนึ่งสามเก้า ห้าเก้าศูนย์สี่
วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ
โอเคหาเงินหาเงิน
เนาะก็ให้พี่ป้อมเพื่อใครหมานๆได้โชคได้ลาภก็โอนช่วยกันเนาะคนละร้อยสองร้อยนะครับคนละร้อยสองร้อยคนละสิบบาทก็พอไม่ต้องเอาเยอะหรอก
ผู้ใดอีกอ่ะ
ต้องเอาเยอะหรอกโอนนิดๆหน่อยๆนะครับ
เออ ครับคนละนิดคนละหน่อยเพื่อจะได้ค่าน้ำมูกน้ำมันกลับบ้าน
เออ เออ
เนาะเพราะว่าอยู่ไกล
อยู่ไกล
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่สารคามอำเภอเมือง
อยู่สารคามอำเภอเมืองสารคามนะครับที่เดินทางมาเนาะมาแบ่งโชค
ไม่ใกล้ เดี๋ยวเราไปส่งถึงบ้านเลย
ถึงสุรินทร์นะครับ
โอนให้อีกห้าร้อยเด็กหน่อย
โอ้ยมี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 โอนให้
คนโอนหลายเลยครับผม
เอฟซีโอนให้ห้าร้อยเอ็กเอา
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยครับ
โอ้ บ่เป็นมีเงินหลายแล้วบ่เงินหลายบ่นี่เต็ม
เอฟซีนะครับ
เออ
กระเป๋าเลยโอ
โอ้นะครั้บ
ดีใจนำดีใจนำดีใจนำ
thank you thank you นะครับผมเมื่อคืนก็คุยกับฝรั่งหลายนะครับก็ติด thank you มากนะครับ
คุยจนเมื่อยมือ
คุยจนเมื่อยมือนะครับเมื่อคืน
เออ
โอ้หลุดรอหลุดรอเนาะ
ก็พี่ป้อมก็ขอบคุณไหมขอบคุณขอบคุณท่านผู้
ขอบคุณ
ขอบคุณเขาก่อน
ชมหน่อย ก็ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณเอฟซี
หลายๆท่านที่โอนเงินให้เนาะ
พี่พี่ป้อมอาจจะพูดไม่ได้ไม่ไม่ได้ยินแต่พี่ป้อมก็ขอบคุณพี่ป้อมก็ดีใจขอบคุณกับ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนที่โอนเงินให้พี่ป้อมเนาะ
เนาะ
นะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวแทนที่ช่วยพูดช่วยบอกกับ
สะพานบุญ
ท่านผู้ชม สะพานบุญบอกกับท่านผู้ชมเนาะพี่ป้อมก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนที่ ช่วยพี่ป้อมที่ผ่านมานะครับก็ใครที่ตอนนี้รู้เลขบัญชีแล้วก็โอนเลขเข้าไปเลขบัญชีพี่ป้อมได้เลยเนาะครับ
ขอบคุณ ได้
ก็ถ้าใครอยากจะช่วยพี่ป้อมก็โอนตามเลขบัญชีได้เลยนะครับ
ครับนี่นะครับ
อืม
อ่านะครับ
โยนโดยตรงเลยนะครับ
ธนาคารกสิกร อ่านะครับก็โอนโดยตรงนะครับ ช่วยกันนะครับก็ คนละ
คนละเล็กคนละน้อยคนละห้าบาทสิบบาท
คนละเล็กละน้อย สิบบาทนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะเห็นตัวเลขบางทีมีคนไปแก้ตัวเลขนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเลขที่เรามาเอากับพี่ป้อมเลย
เอาข้างหน้าเลย
ชัดๆโดยตรง
มาเอาชัดๆ
ข้างหน้าเลย
อืม
กับพี่ป้อมเนาะครับ
ครับผมคร
อ่าขอบคุณมากๆคัรับสาธุครับก็เดี๋ยวจะไปแก้บนให้กับคุณอมรรัตน์นะครับคุณอมรรัตน์กลิ่นสุคมนะครับพอดีฝากมาแก้บนรองเท้าสามคู่เดี๋ยวเราไปที่หลักกิโลไปแก้บนกันนะครับป่ะ
บ
พี่เขา
ก็
ไม่รู้ไปบนอะไรไว้นะครับก็มานะครับก็มา
มา เร็วเนี่ยเฝ้าย่างไว้เนี่ย
ก็ มาแก้บนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป เนาะ ก็นำ พี่ พี่ไม่ต้องว่าวหรอกไม่มันอยู่นี่
มาอยู่หันเราบอก เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวเข้าร่วมกันครับผม
<laughs> ครับผม เดี๋ยวสิมีดอกไม้ติ
เอามานี่ให้นี่เลย
ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะนะครับก็เดินทางมาเปียกฝนอยู่เพิ่งเข้าข้างในนะครับ
เอา
เอาขอ
คุณหมดได้ยัง เดี๋ยวเอาให้เลยให้คุณแม่เลยก็ได้เนาะพอดี เอฟ ซี ฝากมานะครับเป็นรองเท้าแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ได้ไปเอาลม
อันนี้เขานี่ดอกไม้ใช่ไหม
แต่ชมบติดนะครับ
อันนี้หลบร้นหลบฝนอยู่
ลบคน
หลบฝนอยู่ตอนนี้วันนี้ฝน อันนี้ดอกไม้อะไรอะครับเหมือนกันเหรอ หรือเขาเอามาถวายแล้วอันนี้เขาเอามาถวายแต่อันนี้อ่านะครับ
มาถวายมาถวาย เนี่ยเชิญยังไง
เนาะ อุ้ยรองเท้ายาย นะครับ เดี๋ยวมาแก้บนให้เขานะครับ อ่าน้องชัดชัยบนให้กับ
เอามาแก้บนเข้าไป
แม่ตะเคียนกันนะครับโอ้แม่ตะเคียนแม่หลักกิโลกันนะครับ
ก็ ไหน
เดี๋ยวรอลูก
ครับ มาถวาย มีรองเท้าทั้งหมดสามคู่นะครับ รองเท้าทั้งหมดก็สามคู่นะครับที่เราจะมาถวายให้กับแม่แม่หลักกิโลนะครับ ก็จากที่ อ่า อมรรัตน์นะครับอมรรัตน์นะครับ เนาะนะครับแป๊บหนึ่งนะครับพอดี เขาให้มา <laughs> เดี๋ยวจะต้องกล่าวตามเขานะครับ
พูดตามนั้นเลยนะ
เนาะนะครับ นะครับสาธุนะครับแม่หลักกิโลนะครับวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนของพี่อมรรัตน์กลิ่นสุคมนะครับที่อ่ากลิ่นสุคนนะครับกลิ่นสุคนนะครับ ได้มาเป็นตัวแทนและนำ รองเท้าทั้งสาม สามคู่เนาะ มาให้กับ แม่หลักกิโลนะครับ สิ่งที่ พี่อมรรัตน์ได้กล่าวและได้สัญญาไว้กับแม่หลักกิโลที่นี่เนาะนะครับก็ขอให้ คำที่สัจจวาจาที่ได้กล่าวที่ได้เอ่ยถึงที่ได้กล่าวให้ก็ขอให้ หมดกันกับคำมั่นสัญญานะครับขอให้ตัดขาดกันกับมั่นสัญญาของพี่สุคนที่ได้นำมา ถวายแล้วรองเท้าทั้งสามคู่
พี่อมรรัตน์กินสุคนนะครับ
ใช่
ก็ได้ทำตามสัญญาที่
ตัวแทนมาให้
<coughs> อมรรัตน์นะครับกินสุคนก็ทำตามสัญญาสำหรับที่ให้ไว้
อืม อ่ามาทำให้แล้วนะครับ
ตอนนั้นกับนางฟ้าเนาะ
อืม
ก็เป็นรองเท้าสามคู่
นะครับก็สาธุสาธุนะครับ
ก็ให้ ตัดขาดหรือว่า
ตัดขาดกันนะครับกับคำสัญญาเนาะ
ทำสัญญากันแค่นั้นเองนะครับนะ ไป
ก็ตัดขาดกันนะครับก็มีรองเท้าทั้งหมดสามคู่เดี๋ยวเรามาดูเบอร์รองเท้ากันไหม
ดูเบอร์รองเท้าก่อนที่พี่เอามาให้เสร็จแล้วก็
<laughs> มันมีเบอร์รองเท้าไหมเนี่ย
ดูเบอร์อะไรครับ ไอ้เนาะ
เบอร์รองเท้า นะครับเบอร์รองเท้ามี เจ็ดสาม หนึ่งนะครับ เจ็ดสิบสามทั้งสามคู่เลยครับ
เจ็ดสามเจ็ดสามตู้
วันนี้เจ็ดหก
เจ็ดสามตู้
อันนี้เจ็ดหก
นี่สาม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  สามหกสามหกสามหก
อันนั้น ฮะ สามสามหก
อ่า
สามสามเจ็ดหก สามเจ็ดหกนะครับอ่ะเอาไปสามเจ็ดหกนะครับที่นี่เนาะกับรองเท้า
เบอร์รองเท้า
สามคู่นะครับ สามคู่มีสามเจ็ดหกนะครับสามเจ็ดหกก็เอาไปจับคู่กันดูนะครับจับคู่กันดูนะครับก็มี
แล้วก็สามหกสามเจ็ดด้วย
อ่าสามหกสามเจ็ดสาม
พูดตรงกับเลขพี่ใบเลย
สามหกสามเจ็ดเนาะนะครับก็สามคู่ก็เอามาถวายที่หลักกิโลนะครับก็เป็นอ่าตัวเลขของ
เออ
อ่าพี่ อมรรัตน์นะครับเนาะอมรรัตน์ที่นำมาถวายนะครับวันนี้ประวัติวันวินนะครับกับอ่าน้องฉัตรและพี่สมุทรที่ถือกล้องอยู่นะครับก็เอาหลายๆอย่างมาฝากทุกคนทุกท่านเอามาให้นะครับวันนี้
ทีมงาน
เอฟ ซี ก็ได้นำมาฝากมาผมก็ได้ทำหน้าที่ให้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ร้อยเอ็ดต่อนะครับก็ฝากกดติดตามทั้งสามช่องนี้แล้วกันนะครับตั้งแต่ Pnewssurin Thailand
คนสุรินทร์
แล้วก็คนสุรินทร์ทีวีแล้วก็
ความเชื่อ
ความเชื่อนะครับความเชื่อของน้องชัดชัยนะครับจากช่องสามช่องนะครับก็ฝากกดติดตามกดติดตามกด
นี่ก็
subscribe ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามทิ้งไว้นะครับเพราะว่าเราไปบางทีก็จะมีไร้สาระบ้างมีเฮมีฮาปาร์ตี้แต่ทุกอย่างที่เราไปเราไปหา เลขไปหาโชคไปหา ตัวเลขมาฝากท่านทุกคนแน่นอนนะครับทุกวี่ทุกวันอาจจะมีตัวเลข
ครับ
แต่เราก็ต้องให้ท่านผู้ชมจับคู่แล้วก็ดูว่า
ผู้วินเอา
วินเอาว่า คุณชอบที่ไหนชอบตรงจุดไหนนะครับเหมือนกับพี่ใบที่หลายๆคนก็ถูกกับแกมานะครับสามตัวตรงสามตัวโต๊ดแล้วก็เหมือนเมื่อวานเนาะที่ผมไปหาพี่พี่รินพี่รินก็ให้สามตัวสามตัวโต๊ดนะครับแล้วก็มีพ่อพ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลมก็ให้สองตัวนะครับให้สองตัวที่ผ่านมาที่เราไปทุกที่แล้วก็เราจะไปหาใครต่อนะครับที่เลขที่ดังที่ได้เราก็จะไปตามหาเพื่อที่มาให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินกับน้องฉัตรชัยและพี่สมุทรก็ขอกราบขอบคุณและก็อำลาทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ชอบแนวไหน แม่นี่ที่โอ้
เมื่อกี้ได้เฮนี่เฮเลขอะไรลงอะไรกันนะ
สาม
ฮะ
สามเจ็ด
ได้เลขมาจากไหนสามเจ็ดอ๋อเลขเก่าของพี่ใบ อืมนะครับก็มามาโดนกับรองเท้าด้วยเนาะก็ มาโดนกับรองเท้าที่เราเอามาให้กับแม่หลักกิโลด้วยนะครับก็เป็นเบอร์รองเท้าเป็นเลขรองเท้านะครับก็ที่นี่
อ่า
สามหกตรงกับเบอร์พี่ใบด้วยเนาะ อืมนะครับก็ ก็ถึงว่าเอ๊ะเมื่อกี้พอเรานี่บอกเฮกันเลยแหมนะครับก็ดีใจนะครับก็ขอให้คนที่อยู่ที่นี่ได้โชคได้ลาภมันหมานเนาะ
อืม
วันนี้แล้วก็ทุกคนที่ดูในช่องวันนี้ก็ขอให้ได้ตัวเลขที่เราหาวันนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ กดให้แน่
พวกหลักพวกอะไรถ่ายหลักถ่ายอะไรพวกนี้
พายุนี้เออพายุยังก็
อืมใหญ่ <laughs>
พายุ
อันนี้ก็จะเป็นมีคนมา
เปียกไปเลยได้แฉะ
กล้วยใช่ไหม
มีกล้วยแล้วก็มีน้ำแดง
อืมเขาก็มา อืมก็ก็มาถวายกันบ่อยๆมา มาไหว้
ไม่คืนไม่คืน
บ่อยๆ
ไม่คืนตัวนี้
อืม
ลงได้ไหมแห่งได้มานะ เอ๊ะมันถึงน้ำเลย
นะ สวยไหมรองเท้ารองเท้าสวยไหมได้ถ่ายรูปรองเท้าให้ยัง
สวยรองเท้าสวยมาก
อืม เป็นรองเท้าแก้วกับรองเท้าสีทองนะครับ แก้วเงินแก้วทองนะครับ สามคู่กับตัวเลขที่ได้ สามเจ็ดหกนะครับ สามเจ็ดสามหกนะครับ ตัดกันเอานะนะครับ
พี่ใบก่อนนะครับนี่
เอาน้ำประวัติศิลป์ไปให้พี่ใบนะครับ
น้ำประวัติศิลป์
ฝากนะครับฝากอีกหนึ่งแบรนด์นะประวัติศิลป์เนาะไปให้พี่ใบ
อ่าโอเค
นะครับ ไปน้ำนะพี่ใบ บายบายนะครับบายบายนะครับพี่ใบนะครับบายบายนะครับบายบาย ไปครับใช่ นะครับก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักกลางฝนตกนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ